คาเฟ่ใช่ไหม
ค่ะ
กาแฟที่นี่เป็นไง
กาแฟที่นี่อร่อยค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
อร่อยมากด้วย พกพามาขอลองชิมกาแฟสักนิดหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
นี่เชิญครับ คุณผู้ชมเราจะเป็นนักท่องเที่ยวแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวทุกๆครั้งเราจะต้องวางแผนการเดินทางก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อช่วยกันลดการใช้พลังงานลดภาวะโลกร้อนคุณผู้ชมแค่ใช้ GPS ในการช่วยนำทางเส้นทางไหนมันเป็นเส้นทางที่ประหยัดเวลามากที่สุดรถติดน้อยที่สุดเส้นทางที่ใกล้ที่สุดอันนี้เท่านั้นเองครับที่สำคัญก่อนออกเดินทางไกลทุกๆครั้งเราตรวจสภาพลมยางให้เรียบร้อยซะก่อนก็จะช่วยให้ไม่เปลืองน้ำมันการขับรถคุณผู้ชมขับรถไม่ควรเกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอันนี้คือความเร็วที่ช่วยประหยัดพลังงานได้มากที่สุดและเมื่อคุณผู้ชมขับรถไปถึงสถานที่ใดสถานที่จอดรถดับเครื่องครับควรจะหมั่นไปตรวจสอบหรือตรวจเช็คสภาพรถทุก3เดือนอันนี้ก็จะเป็นการลดการใช้น้ำมันของเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีส่วนการเดินทางในระยะใกล้ๆถ้าคุณผู้ชมสามารถเดินได้เดินเถอะออกกำลังกายด้วยแต่ถ้าเกิดเดินไม่ได้บางทีเราลองเปลี่ยนมาใช้รถสาธารณะไหมหรือถ้าเกิดว่ามันสะดวกเราสามารถจะปั่นจักรยานท่องเที่ยวอย่างที่นี่เขาก็มีจักรยานต่อไปครับเวลาเดินทางไปไหนคุณผู้ชมฝากไว้นิดนึงนี่อย่าลืมนำถุงผ้าติดตัวไปด้วยทุกๆครั้งมันก็จะช่วยลดในเรื่องของการใช้พวกถุงพลาสติกต่างๆเพราะฉะนั้นใช้แบบนี้ดีที่สุดส่วนเรื่องราวที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลครับมันก็ยังมีหน่วยงานดีๆอีกหลายๆหน่วยงานเลยที่เขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลความรู้อย่างกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมสนุกๆได้ที่ TikTok ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอบคุณนะครับอันนี้คือ
กาแฟเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะคั่วเข้มค่ะ
นี่มา เข้มแต่ละมุนนะ